สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมารีวิวแปลงที่ดินใจกลางเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ อยู่ในทำเลถนนราชดำเนินค่ะ เข้าทางซอยหัวหว่องไปประมาณ ห้าสิบ เมตร ที่ดินนะคะเหมาะอย่างยิ่งเลยค่ะสำหรับสร้างหอพักอพาร์ตเมนต์หรือสร้างคอนโด ที่ดินตั้งอยู่บริเวณใกล้หน่วยงานราชการและก็เอกชนขนาดใหญ่นะคะ แปลงที่ดินสวยมากเลยค่ะ ขนาดเนื้อที่ หนึ่งไร่หนึ่งงาน หก ตารางวาค่ะ หน้ากว้างประมาณ สามสิบแปด เมตร ลึกประมาณ หกสิบ เมตรนะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดพร้อมโอนค่ะ บนทำเลถนนราชดำเนินมีสถานที่สำคัญมากมายเลยนะคะ เช่น ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช วัดพระบรมธาตุวรมหาวิหาร แปลงที่ดินของเราค่ะจะอยู่ด้านขวามือนะคะ เลยไปอีกนิดนึงก็จะเป็นโรงพยาบาลมหาราช ซึ่งเป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่นะคะ ใกล้กับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลค่ะ โฮมโปร โรงแรมทวินโลตัส โรงแรมฟอร์จูน สนใจแปลงที่ดินแปลงนี้ค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ากันมาได้นะคะ หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง สอง เก้า สอง แปด ค่ะ